แม่นะ เอออย่าเว้าเขาถ่ายวิดีโออะไรสด
ไปด้านหน้าไหม มือกล่องไปด้านหน้าไหมมือกล่องไป ขยับไปนู้นขยับขยับไปตรงกลางอีก ใจเย็นอ่ะ แถวตรงทำความเคารพศพไหว้
ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับ พระพุทธองค์ตรัสว่า ถ้าไม่มีการให้อภัยผิด และไม่คิดที่จะลืมซึ่งความหลัง จะหาสามัคคียากลำบากจัง เพราะความพลั้งย่อมมีทั่วทุกตัวตน และถ้าชนะด้วยอาวุธก็จะสิ้นสุดที่ความแค้น ใช้ธรรมะชนะแทนความขุ่นแค้นก็จะหายไป กราบ นมัสการท่านพระอาจารย์เสาฐานิสโร ประธานสงฆ์ พระภิกษุและสามเณรทุกรูปด้วยความเคารพอย่างสูง เรียนท่านสะอาดจันรำกำนันตำบลร่อนทองประธานฝ่ายฆราวาส และท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่าน ขอกราบขมาดวงวิญญาณนายวินิตเชนรำผู้วายชนด้วยความอาลัยยิ่ง กระผมนายยิ่งพันธ์ว่องไว ซึ่งได้รับฉันทานุมัติจากทางเจ้าภาพให้ทำหน้าที่เป็นพิธีกรในพิธีฌาปนกิจศพนายวินิตเชนรำผู้วายชน ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับนับเป็นความสูญเสียครั้งยิ่งใหญ่ของครอบครัวเชนรำ ผู้สูญเสียคุณพ่อ ผู้สูญเสีย ลูกชาย ผู้ที่เปรียบเสมือนแก้วตาดวงใจต้องมาจากไปอย่าง ไม่มีวันที่จะหวนกลับคืนมา อย่างความเศร้าโศกเสียใจ ให้กับบุตรธิดาคุณพ่อคุณแม่และญาติสนิทมิตรสหาย และในวันนี้ทุกคนได้มาพร้อมกันณฌาปนสถานแห่งนี้เพื่อร่วมแสดงความรักความอาลัย ในการจากไปของนายวินิตชินรำเป็นครั้งสุดท้าย ขออานุภาพแห่งคุณพระพุทธ อานุภาพแห่งคุณพระธรรมอานุภาพแห่งคุณพระสงฆ์ และอานุภาพแห่งคุณงามความดีซึ่งนายวินิตชินรำได้เคยสร้างสมไว้นั้นเมื่อครั้งยังมีชีวิตอยู่จงหนุนนำส่งดวงวิญญาณสู่สวงสวรรค์สถิตสถาพรในสัมปรายภพโลก สวรรค์เบื้องหน้าโน้นเทิน แต่ผู้มีเกียรติที่เคารพครับ ลำดับต่อจากนี้ไปทางเจ้าภาพมีจิตศรัทธาที่จะถวายปัจจัยให้กับวัด โอกาสนี้ขอเรียนเชิญเจ้าภาพอาจจะตรงหน้าหน้าเมรุเลยนะครับเรียนเชิญครับเจ้าภาพครับ ลูกหลานนะครับ ยืนอยู่ตรงหน้าเลยนะครับเราจะมีเจ้าหน้าที่ไปบันทึกภาพ เรียนเชิญคุณแม่ด้วย คุณแม่ของคุณวินิตเข็มลำอายุก็เก้าสิบปี ตรงด้านหน้าเลยนะครับ ช่างภาพไปถ่ายให้ด้วย ทีมงานนะครับถือกล้องให้ด้วยนะครับ
ถ่ายตัวหนึ่งต่อหนึ่งเลยเดี๋ยวเพิ่นไปตัดต่อเอา
อ่ะตรงด้านนี้เลยครับทีมงานจะได้ถ่ายรูปเออเอาด้านหน้าเลยนะครับ ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพ เพื่อเป็นการตอบแทนคุณงามความดีที่มีต่อสังคมโดยรวม วันนี้ทางเจ้าภาพมีจิตศรัทธาที่จะถวายปัจจัยให้กับวัดครับ ลำดับที่หนึ่งถวายปัจจัยให้กับ สำนักสงฆ์วัดบ้านหนองไผ่ ขอเรียนเชิญไวยาวัจกรสำนักสงฆ์วัดบ้านหนองไผ่นะครับเป็นผู้รับมอบขอเรียนเชิญครับ ตาโต้ครับ คุณพ่อจับซองปัจจัยมองกล้องถ่ายรูป ลำดับที่สองนะครับ ทางเจ้าภาพมีจิตศรัทธาที่จะมอบทุนให้กับศูนย์เด็กเล็กบ้านร่อนทอง เรียนเชิญคุณครูจากศูนย์พัฒนาเด็กเล็กวัดบ้านร่อนทองเป็นผู้รับมอบขอเรียนเชิญครับ ลำดับต่อไปนะครับทางเจ้าภาพจะได้รับมอบเงินฌาปนกิจศพหมู่บ้านหนองไผ่ครอบครัวละห้าร้อยบาทเรียนเชิญผู้นำชุมชนทั้งห้าท่านนะครับผู้ใหญ่ผู้ช่วยอบตนะครับมอบทุนให้กับ เป็นเงินฌาปนกิจศพนะครับจำนวนเงิน สี่หมื่นเจ็ดพัน บาทของบ้านหนองไผ่ของเราเรียนเชิญนะครับ ครับขอกราบขอบพระคุณทางผู้ให้และผู้รับครับเรียนเชิญเจ้าภาพด้านในศาลานะครับเจ้าภาพเรียนเชิญครับ ครับท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับลำดับต่อจากนี้ไปก็จะเป็นการประกอบพิธีทอดผ้าไตรบังสุกุลชุดไตรเปิดสี่ผืนด้วยกันนะครับทอดบนเมรุ ผืนที่หนึ่งเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่รถเชนรำ ผืนที่สองเรียนเชิญท่านผู้ใหญ่สุธีขอนรำ ผืนที่สามเรียนเชิญคุณแม่ทองจันทร์เชนรำ และผืนที่สี่เรียนเชิญคุณพ่อถิ่นสมมุติรำทั้งสี่ท่านได้ให้เกียรติขึ้นทอดผ้าไตรบังสุกุลขอเรียนเชิญครับ สี่ท่านนะครับผู้ใหญ่รถเชนรำผู้ใหญ่สุธีขอนรำคุณแม่ทองจันทร์เชนรำ คุณพ่อถิ่นสมมุติรำนะครับ เรียนเชิญ คุณพ่อถิ่นคุณแม่ทองจันทร์เรียนเชิญนะครับ เดินสะดวกหรือไม่ ถ้าไม่สะดวกให้ตัวแทนก็ได้นะครับเดินขึ้นไปบนเมรุเลย เอาด้านบนเลยนะครับด้านบนเลย ถ้าคุณแม่ไม่สะดวกก็ให้ลูกหลานก็ได้ เออ ครับคุณแม่นั่ง เป็นตัวแทนลูกหลานนะครับคุณแม่ เดินขึ้นไปด้านบนเลยนะครับ กราบนิมนต์พระคุณเจ้าสี่รูปเมตตาพิจารณาผ้าไตรบังสุกุลขอกราบนิมนต์ครับ